Bambi Garden สวัสดีค่ะ
Bambi Garden สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ Bambi เล่าสินค้านะคะ ก็จะมาเล่า item อะไรคะน้องวา
วันนี้จะเป็นไอเทม must have เลยนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จะเป็นตัว นี้เลยค่ะ
Number one นะคะ
number one ของเราอ่า
must have ตัวนี้นะคะจะเป็นหูฟังสองเรานะคะ เป็นหูฟัง bebon ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นหูฟังที่ติดที่หน้าท้องได้เลยนะคะ เอาไว้ให้ลูกน้อยเนี่ยฟังเพลงเสริมสร้างพัฒนาการการได้ยินนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ดีมากๆเลยแล้วก
หรือว่าเราจะเป็นอัดเสียงก็ได้เนาะค่ะเนาะ
็อืม ใช่ค่ะ
ก็คืออัดเป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่
ใช่ค่ะ
จะให้น้องรู้สึกว่า
อืม
ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่น้องอยู่ในครรภ์ไปเลย
อันนี้ดีมากๆเลยค่ะน้องว่าใช่
ใช่เป็น bonding นะคะ
เป็นการ bonding แม่ลูกนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็น hydrogel นะคะ เจลทางการแพทย์ก็คือติดที่หน้าท้องได้เลย
เป็นแผ่นแปะให้ด้วย
คุณแม่ก็ทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมเลย
ค่ะ
ไม่ต้องคอยมาจับอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำก็คือ
ตัวที่สองนะคะ จะเป็น
อ่า
number two ของเราก็คือตัวนี้เลย
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะ
ใช่ ค่ะ
ที่ไว้ติดโทรศัพท์กันคลื่นโทรศัพท์นะคะ ก็คือจะปลอดภัยกับลูกน้อยค่ะ ตัวนี้แนะนำ
ใช่ค่ะ ป้องกันในกลุ่มของพวกคลื่นตามพวก device electronic device นะคะ
อิเล็กทรอนิกส์ อืมใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนะนำซื้อคู่กันไปเลยนะคะ เซตนี้ดีมากๆค่ะ
เหมาะมากๆเลยใช่ค่ะ
ตัวต่อไป
ตัวไหนดีนะ ตัวนี้เลย จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัว Dream Belt ตัวนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆเลยกับเอ่อคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็ครรภ์เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ จะเป็นรูปทรงเป็น่
ใช
เข็มขัดแบบนี้นะคะ
จะเป็นลักษณะเป็นเข็มขัดใช่
ตัวนี้จะใส่ตอนนอนเหมาะกับคุณแม่ที่ขี้รำคาญนะคะไม่ชอบให้มีหมอ่นข้างมาเกะกะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เราก็จะใส่เป็นตัวเข็มขัดตัวนี้เลย เนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็ใช้ได้ยาวจนถึงคลอดเลยตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แล้วเขาก็จะมี support เป็นตัว
นี่เลย
memory นะคะ จะช่วย
ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ จะช่วยลดช่องว่างระหว่างตัวครรภ์กับที่นอน
ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นแกประหว่างที่คุณแม่นอนเนาะ
อ่า ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ดีมาก
แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นผ้า stretchy ยืดหยุ่นดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
ๆอ่าใช่ค่ะ
ใช่ตัวเนี้ยคือคุณแม่เหมาะมากๆเลยนะคะอ่าแล้วก็ต่อไป
สัมผัสนุ่ม
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องฟอกอากาศพกพานะคะ
ทำไมเราถึงต้องต้องมี ทำไมถึงแนะนำคุณแม่หรอตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะพี่หนูจะบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยคือค่อนข้างมีความสำคัญมากแล้วยิ่ง
อืม อืม
เป็นเอ่อกลุ่มที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยยิ่งต้องการอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้นไปอีก
ค่ะ อ่า อ่า
ตัวเนี้ยค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะมีการกรองอากาศให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มที่อาจจะคุณแม่ออกออกไปด้านนอก
อืม อืม
แล้วก็เจอควันบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็น
ค่ะ อ๋อ ควันบุหรี่ควันรถอะไรอย่างงี้
ใช่มลภาวะที่ไม่ค่อยดีตัวเนี้ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลย
ค่ะ อืม
ใช่ตัวนี้จะมีสองยี่ห้อนะคะสำหรับตัวเครื่องฟอกอากาศพกพานะคะตรงนี้เลย
แบบนี้นะคะ
นี่เลยค่ะใช่
ที่เราใส่อยู่นะคะ
ตัวนี้นะคะก็คือข้อดีเลยเล็กกระทัดรัดนะคะพกพาไปได้ทุกที่
อืม
แล้วก็ยังสามารถให้ลูกใช้ต่อได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อา ถูกต้องคุ้มมาก ๆ นะคะ
ใช่ ถ้าน้องโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอ่อเข้าเป็นเอ่อเนอร์เซอรี่เนาะหรืออนุบาลอย่างเงี้ยก็ให้น้องใส่ไปได้เลยค่ะ
เนิร์สเซอรี
เป็นการป้องกันในเรื่องของอากาศที่เป็นมลภาวะที่ไม่ดีให้กับคนที่เรารักในครอบครัวได้หมดเลย
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องฟังเสียงหัวใจของน้องนะคะ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายพกพาสะดวก แล้วก็ตัวนี้ค่ะคือเขาจะมีเป็นแบตเตอรี่ให้เลยด้วยในเซ็ตของเขาหรอก
อ๋อก็คือซื้อไปก็คือพร้อมใช้เลย
พร้อมใช้เลยใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เวลาที่เราใช้งานค่ะ คือคุณแม่จะรู้สึก คือยังไงอุ่นใจได้เลยว่า เอ๊ะ เราได้ยินเสียงลูกของเราด้านในว่าน้องแบบกำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอาจจะแบบ
อาค่ะๆอืมเข้าใจ
เอ๊ะกำลังกำลัง kicking คุณแม่อยู่เลยกำลังแบบเอ๊ะ
<laughs> เออ
จับคุณแม่อยู่หรือเปล่า ก็คือตัวนี้คือสามารถได้ยินเสียงน้องได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นหมดแล้วจะเป็นตัวนี้เลยอ่ะ
หมดหรือยัง? อ๋อเอ่อ ใช้ตอนนอน
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นลักษณะเป็นหมอนด้วย แล้วก็
เป็นที่นอนน้องได้ด้วยเนาะ
เป็นที่นอนน้องได้ด้วย
แบบนี้เลยค่ะ
ก็คือเป็น Baby Nest ไว้ใช้ตอน่แรก
ใช
แรกคลอดได้เลย อย่างงี้
ก็คือเป็น two in one เลย
อา ก็คือใครที่ชอบแบบเป็นลักษณะหมอน
ใช่ค่ะตัวนี้คือครบมาก ค่ะ
หมอนข้าง อย่างเงี้ยเนาะก็คือเออ
จะก่ายจะพิงเนาะจะก่ายจะพิงจะหนุนได้หมดเลยค่ะตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี
ใช่แล้วก็
้
texture คือนุ่มมากๆถ้าเกิดอยากลองต้องแวะมาสัมผัสที่หน้าร้านนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ต่อไป
อันนี้เครื่องอะไรคะน้องวา
ตัวนี้จะเป็นไฮโกรค่ะพี่ไฮโกรไฮโกรจะเป็นเครื่องทำความชื้นอ่า
ทำไมถึงต้องมี ไฮโกคืออะไร? อ๋อ เพราะอะไรถึงต้องมีนะคะทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องมีเหรอ?
เพราะว่า เพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่ก็คือว่าจริงๆเครื่องทำความชื้นเนี่ยเหมาะกับจริงๆแล้วทุกเพศทุกวัยนะแต่ว่ายิ่งถ้าเป็นคุณแม่ยิ่งมีความสำคัญ
อืม ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่ผิวแห้ง
คุณแม่เนี่ย
ตั้งครรภ์จะผิวแห้ง
ใช่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือ
เคยเจอ
จะถูกน้องๆดึงสารอาหารไปเยอะ
อืมๆค่ะ
ก็จะทำให้บางทีผิวแห้งรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยก็ช่วยได้ดีมากๆเพราะว่าเป็นตัวที่สามารถสร้างความชื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภายในอากาศได้ค่อนข้างดีเยี่ยมไปเลย
เหมือนกับว่าถ้าเรานอนห้องแอร์มันก็ยิ่งแห้งอีกเนาะ
ใช่คือเราสามารถป้องกันในเรื่องของพวกภาวะผิวแห้งนะคะเลือดกำเดาไหลง่ายได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ส่งเสริมในเรื่องของความชื้นในอากาศให้มีความหนาแน่นที่เหมาะสม
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความรู้สึกจะค่อนข้างมีความเย็นแบบเบาๆด้วยอ่าก็คือถ้าเกิดว่าคุณแม่รู้สึกร้อนๆหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัว
ค่ะ อ๋อ อืม ใช่ ค่ะ
ก็มาอ่างๆตรงนี้ได้เลย
อ๋อ อีกจุดหนึ่งที่ ที่ลูกค้าชอบ
ค่ะ
ก็คือมีช่องใส่
เป็น
น้ำมันหอมระเหยแยก
อ่าน้ำมันหอมระเหยแยกด้วย
บางทีแบบคุณแม่เครียด อย่างเงี้ย
เครียดเนาะอยากได้กลิ่นแบบสดชื่นอ่าลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์แบบผ่อนคลาย รีแลกซ์ relaxing
ค่ะ ก็คือสามารถใส่กลิ่นเพิ่มได้เลย
อา ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับความแรงเนี่ยได้ถึง ห้าระดับเลย
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น
ค่ะ
ในบริเวณห้องที่อาจจะมีความชื้นที่มีเยอะอยู่ละ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เราก็สามารถเลือกเลเวลที่เหมาะสมได้เลย โอเคก็อันนี้คือครบเรียบร้อยสำหรับไอเทม
ครบถ้วน ใช
must have
่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะแวะมาที่ร้าน Bambi Garden สาขาเมกะบางนานะคะมาทดสอบดูตัวอย่างจากของจริงนะคะเราพร้อมบริการให้คำแนะนำนะคะ
ค่ะ
ตามไลฟ์สไตล์คุณพ่อคุณแม่เลย
ใช่แวะมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปกันก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ